สวัสดีครับอยู่ผมเจมส์จิมมี่เจมส์นะครับวันนี้ผมมีตัวช่วยง่ายๆที่บ้านที่จะทำให้คุณนวดลึกได้ถึงจุดเลยนะตัวเนี้ยจะช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเวลาคุณทำงานหนักๆนะครับแล้วปวดแขนปวดบ่าปวดไหล่นะครับตัวเนี้ยใช้งานได้ง่ายมากแล้วก็พกพาสะดวกเลยนะเหมือนมีหมอนวดไว้ดูแลคุณทุกวันเลยวันนี้ผมอยู่กับ Philips Massage Gun นะครับ พี พี เอ็ม เจ็ดห้าศูนย์หนึ่ง นะครับสำหรับคนที่ปวดเมื่อยนะครับนั่งทำงานนานๆหรือว่าไปโยกของหนักๆนะครับแล้วปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อนะตามคอบ่าไหล่หรือขานะครับยิ่งเวลาผมไปเล่นเวทนะวันที่เล่นขานะเป็นวันที่ทรมานมากเลยนะครับวันแรกจะไม่ปวดเท่าไหร่นะยิ่งวันที่สองนะครับจะปวดมากๆเลยแต่ถ้าเกิดมีเจ้าตัวปืนตัวเนี้ยนะครับไปนวดนะจะทำให้อาการปวดของผมนะหายไวขึ้นนะหรือว่าคนที่เดินทางไกลๆเวลาขับรถนานๆนะครับขับรถข้ามจังหวัดนานๆทั้งคืนแล้วหาที่นวดไม่ได้ไม่มีคนนวดให้นะตัวเนี้ยพกพาสะดวกนะผมว่า work มากเลยนะที่จะพกไปด้วยนะครับเวลาทำกิจกรรมต่างๆที่จะทำให้มีการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะครับมาดูว่าภายในกล่องเขามีอะไรให้บ้างนะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะ มาดูที่ตัวเครื่องของเขานะครับตัวเครื่องของเขามีขนาดเล็กมากเลยนะตัวเนี้ยขนาดแค่ประมาณฝ่ามือเล็กกว่าฝ่ามือผมอีกนะครับน้ำหนักเพียงแค่สามร้อยกรัมนะครับสามารถใช้งานได้ทุกจุดเลยนะของร่างกาย นวดคอบ่าไหล่ครับหรือว่านวดขาอะไรเงี้ย รู้สึกผ่อนคลายนะเวลาใช้อะ มาดูที่ฟังก์ชันของเครื่องเขากันนะครับตัวเนี้ยเวลากดเปิดนะครับเราจะกดเปิด กดแช่ไปประมาณสองวินะ นี่นะครับพอเปิดแล้วไฟจะติดนะครับอย่างนี้ <coughs> ก็คือเครื่องเริ่มทำงานแล้วนะตัวนี้สามารถปรับได้ห้าระดับนะครับเดี๋ยวผมลองปรับให้ดูนะระดับที่หนึ่งนะครับ ระดับที่สอง สาม สี่ ห้า เนี่ยครับถือว่าแรงมากนะ แล้วก็เขามีเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ตรวจจับการแรงการกดนะครับว่าถ้าเกิดเรากดมากเกินไปนะครับตัวเครื่องจะแสดงตัวเป็นสีนะมันจะมีทั้งหมดสี่สีนะครับก็คือสีฟ้าสีเขียวแล้วก็สีเหลืองสีส้มนะครับ ถ้าเกิดเรากดแรงไม่มากนะหรือว่าเราวางไว้เฉยๆนะครับตัวเครื่องจะเป็นสีฟ้าปกตินะ นี่นะครับสามสี สามสีตามการใช้งานตามแรงกดที่เรากดลงไปนะครับแล้ววัสดุเขานะครับการทำงานเขาเสถียร เสถียรมากไม่มีแบบรู้สึกว่ากองแก๊งอะไรเลยนะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นหัวอันแรกนะเป็นหัวไทเทเนียมนะครับเอาไว้นวดกล้ามเนื้อหลังออกกำลังกายนะตัวนี้จะเหมาะมากเวลาเรามีเหงื่อมีคราบอะไรพวกนี้ตัวไทเทเนียมเขาจะทนต่อเหงื่อและสามารถนวดได้ง่ายกว่าหัวชนิดอื่นนะครับ นี่นะ วิธีเปลี่ยนหัวนะครับ เปลี่ยนไม่ยากเลยนะ ตัวนี้เป็นหัวไทเทเนียมนะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นหัวที่มันเป็นหัวแหลมนะ ตัวนี้หัวปากแหลมนะครับสำหรับ นวดแบบเฉพาะจุดนะ แบบจุดที่มันต้องการแบบนวดแบบจุดลึกๆนะครับ ตามกล้ามเนื้อที่อยู่ลึกๆนะ ตัวนี้สามารถเข้าไปนวดได้ดีกว่าหัวแบบอื่นๆนะครับ นี่นะ สมมติว่านวดฝ่ามือนะครับ ตัวนี้เขาสามารถจิ้ม จิ้มลงไปได้ลึกลึกกว่าหัวแบบอื่นๆนะครับ เราไปดูหัวต่อไปนะครับ ตัวนี้เป็นหัวทรงโค้งนะ ตัวนี้เขาจะมีหัวเป็นจุดสี่จุดนะครับ ตัวนี้จุดสัมผัสสี่จุดนะครับ ช่วยการกระจายแรงได้ดีนะ เวลาเราต้องการนวดบริเวณกว้างนะครับ อย่างเช่นแบบหลังขาอะไรพวกนี้ครับ เราตัวนี้จะสามารถกระจายแรงนวดได้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะ เนี่ยครับ นวดแขน สมมติเราปวดแขนแล้วก็นวด นวดบ่า นวดขานะครับ ดีอะ <laughs> ดีจริง แล้วหัวต่อไปนะครับ ผมจะ ให้ดูนะครับ ตัวนี้ผมชอบมาก ตัวนี้เขาเป็นหัวยางนะ ตัวหัวยางนะครับ ตัวนี้เป็นหัวยางทรงกลมนะ บริเวณนี้นะครับ บริเวณทั้งหัวเนี่ย เขาเป็นยางนิ่มๆนะ เดี๋ยวผมกดให้ดู นี่ เขาไม่ใช่พลาสติกแข็งนะครับ เวลาเรา อยู่บ้านนั่งดูทีวีอะไรเงี้ย เราอาจจะหยิบขึ้นมาใช่ไหมครับ แล้วก็มานวดผ่อนคลายเบาๆนะครับ ผ่อนคลายเบาๆตามที่ ตามบริเวณที่เราปวดเมื่อยนะ หรือว่าบริเวณหลังของเรา เนี่ยครับ เราผมสามารถนวดคนเดียวได้นะ นี่สามารถนวดคนเดียวได้นะครับ โดยใช้สองมือจับ แล้วก็กดไปที่บริเวณที่เราปวดนะ ตัวนี้มันผ่อนคลายมันนุ่มดีอะ เนี่ย ปวดบริเวณไหนแล้วก็กดเข้าไป ดีแล้วก็อีกหัวนึงนะครับ ตัวนี้เป็นหัวตัว U หัวตัว U เป็นการนวดเจาะจงเฉพาะจุดนะ ตัวนี้จะเป็นหัวสัมผัสสองหัวนะครับ จะสามารถ จะสามารถนวดโฟกัสได้ดีกว่าหัวแบบอื่นนะครับ นี่นะครับ ตัวหัวเขาจะ เป็นสองหัวนี้นะครับ นวดขาอีกรอบ มันจะเหมือนการใช้นิ้วนวดสองนิ้วดันไปครับ นี่นะครับ ถ้าเกิดเรากดแรงขึ้นมาหน่อยมันจะเป็นสีเขียว กดขึ้นไปอีกเป็นสีเหลืองนะครับ แล้วถ้าเกิดกดหนักขึ้นไปอีก มันจะเป็นสีส้มครับ นี่ แล้วก็หัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้จะเป็นหัวนวดลำตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นหัวทรงรูปลิ่มนะ ตัวนี้จะเอาไว้นวดแบบกล้ามเนื้อมัดใหญ่ๆลำตัวแขนขาอะไรนี้โดยเฉพาะเลยนะ เวลาเรานวดนะครับ มันจะสามารถไล่ ไล่แบบตามแนวกล้ามเนื้อได้ได้ดีนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยนวดให้ดูนะ นี่นะครับ เขาก็จะแถมหัวทั้งหมดเนี่ยให้ทั้งหมดหกหัวนะครับ ก็ไปเลือกตามการใช้งานได้เลยนะ ส่วนตัวผมก็ จะชอบตัวนี้สุดนะ เพราะมันแบบมันได้ผ่อนคลายครับ ผมไม่ค่อยได้นวดแบบ กดจุดแน่นสักเท่าไหร่ เพราะมันจะแอบจักกะจีนะ เรามาดูโหมดของเขานะครับ ตัวนี้สามารถปรับความแรงได้ถึงห้าระดับนะ ในแต่ละระดับของเขานะครับ มีหน้าที่ทำอะไรและใช้งานยังไงนะครับ มาดูกัน ตัวนี้นะครับเป็นระดับที่หนึ่งนะ ในระดับแรกนะครับ ความเร็วของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย รอบต่อนาทีนะครับ เป็นการกระตุ้นกล้ามเนื้อนะครับ ก่อนออกกำลังกายหรือว่ากระตุ้นความตื่นตัวของร่างกายนะครับ ส่วนระดับที่สองนะครับ ของเขาความเร็วรอบจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะ ตัวนี้เป็นโหมดที่เอาไว้ขับไล่ความเมื่อยล้านะครับของร่างกายนะ ตัวเนี้ยสมมุติว่าเราปวดเมื่อยล้าแขนล้าขานะครับ เราก็ใช้โหมดที่สองได้นะ โหมดที่สามนะครับ เป็นการคลายการกดเบียดนะครับ ความเร็วรอบอยู่ที่ สองพันสองร้อย รอบนะครับ โหมดที่สี่นะครับ เอาไว้คลาย แก้ปวดนะ ตัวเนี้ยสมมุติว่าเราปวดจุดไหนนะครับ เราใช้ประมาณ ใช้โหมดที่สี่นะครับ ความเร็วรอบอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย รอบนะครับ เอาไว้แก้ปวดนะ ว่าเราปวดแขนปวดขาเนี่ยเราก็เปิดโหมดนี้นะครับ แล้วก็กดลงไปนะ ส่วนโหมดที่ห้านะครับ สามพันสองร้อย รอบ แรงมากนะ ตัวนี้เอาไว้ปั้นกล้ามเนื้อนะครับ เอาไว้ปั้นรูปร่างต่างๆของกล้ามเนื้อนะครับ ตัวนี้เขาจะแรงมาก ตัวแค่เนี้ย โคตรแรง ผมว่าตัวเนี้ยใครยังไม่มีนะ ผมว่าน่าใช้มาก เอาไว้แบบนวดแบบนวดให้ตัวเองหลังออกกำลังกาย หรือว่าแบบทำงานอยู่แล้วก็นวดเงี้ย นวดนวด พักเที่ยงก็ พักเที่ยงเราก็นวดไปนวดไป ถือว่าดีมากเลย แล้วพกพาสะดวกด้วย ก็ตัวเครื่องนี้นะครับ ก่อนการใช้งานนะครับ ใครที่ตั้งครรภ์อยู่ มีภาวะแทรกซ้อนจากเบาหวาน เส้นประสาทอักเสบ หรือว่าใครที่ใส่เครื่องกระตุ้นหัวใจ โรคลมบ้าหมู ไมเกรน กระดูกสันหลังคด หรือว่าใครที่ผ่านการผ่าตัดมาใหม่ๆนะครับ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้งานนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ เขามีประกันให้สองปีนะ วัสดุเขาค่อนข้างพรีเมียมเลย แล้วก็น้ำหนักก็ถือว่าดีนะครับ ไม่ได้กองแก๊งอะไรเลยเนี่ย เขย่ายังไม่มีเสียงเลยนะครับ บางอันแบบตัวใหญ่ๆนะครับ ผมรู้สึกว่ามันกองแกงเกินไปนะครับ แล้วก็ตัวนี้ทำงานได้เสถียรมาก ก็พิกัดช่องทางการสั่งซื้อนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะ ในคำอธิบายนะครับ เข้าไปกดลิงก์สั่งซื้อได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปหน้าผมจะมีอะไรมารีวิวอีก ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ